ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ บรรยากาศช่วงเช้าพี่น้องครึ้มไม้แล้วครับคล้ายกับ ฝนตกสิเข้าแล้วครับนี่ก็เป็นแปลงปล่อยนะครับแปลงปล่อยที่ผมเอาว่าขึ้นไปพักไว้ หญ้ากำลังเจริญเติบโตกำลังงามพี่น้องกำลังงาม เก็บฝากพี่น้องเฮานะครับตามภาษาคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ อันนั้นก็คือคอกครับคอกอยู่ด้านหลังนะครับที่ผมเอาว่าขึ้นไปพักไว้ครับ บรรยากาศเลยพี่น้อง ช่วงนี้ก็น้ำใกล้จะเต็มสระแล้วพี่น้องครับน้ำใกล้จะเต็มสระแล้วนะครับ นี่ครับน้ำสระพี่น้องนี่ น้ำสระที่ผมได้ระบาย อ่าน้ำจากแปลงหญ้านี่ครับลงใส่สระช่วงฝนตกพี่น้อง สระนั่นนี่เกือบสองไร่พี่น้องครับเกือบสองไร่ ยาวลึกนะครับนี่ทั้งยาวทั้งลึกเกือบสองไร่ นะครับผมได้ปล่อยน้ำจากแปลงหญ้าเพียงกุลานะครับ ลงเข้าสู่สระเก็บไว้ นะครับเก็บไว้ใส่ช่วง อ่าหน้าแล้งนะครับนี่ปล่อยน้ำจากแปลงนี่นะครับแปลงปล่อย นะครับเพราะว่าเพิ่นอยู่สูงกว่านะครับผมก็เลยปล่อยลงไปสระใกล้เต็มแล้วนะครับต้องระบายน้ำไว้นะครับแต่ก่อนนั้นผมเคยปล่อยงัวลงครับแปลงหญ้ามันเละนะครับแปลงหญ้าเละแปลงหญ้าเสียหาย แต่ว่าปีนี้ผมก็บ่ได้ปล่อยลงนะครับบ่ได้ปล่อยลงเก็บงัวไว้ ในคอกตัดหญ้าครับก็สิลงไปตัดหญ้าให้งัวพี่น้องนี่ รถยูน้ำลงไปนะครับเอารถยูน้ำลงไปขนให้มือละหกรถพี่น้อง เช้าสามแลงสามแลงก็คือช่วงบ่าย นะครับช่วงบ่ายโมงบ่ายสองนี่ครับขนหญ้านี่เพิ่นก็นอน นะครับนอนตื่นขึ้นก็จะเอาหญ้าให้กินแล้วก็เอาฟางต่อ นี่ครับช่วงตอนกลางคืนเพิ่นก็บ่ได้นอนหรอกพี่น้องครับเพิ่นบ่ได้นอน แล้วเพิ่นก็มานอนช่วงนี้แหละครับแจ้งมาเพิ่นก็ต้องนอน เก็บฝากพี่น้องเฮานะครับ การเลี้ยงว่า สายต้นน้ำสายพัฒนานะครับเพราะว่า แปลงหญ้าก็สำคัญน้ำก็สำคัญอยู่แบบนี้นะครับพี่น้องต้องสำคัญทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นคอก ครับคอกแล้วก็แปลงหญ้านี่ครับแปลงหญ้านะครับแล้วก็น้ำ คือผมว่าครับน้ำก็สำคัญแล้วก็สุดท้ายคือฟางนะครับเก็บไว้สี่อย่างนี่ครับ การเลี้ยงว่าต้นน้ำหรือว่ามือใหม่นะครับควรเตรียมไว้เลยคือแปลงหญ้าสำคัญเลย ครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังบ่ได้เก็บเกี่ยวข้าวต้องมีตัดหญ้าอย่างเดียวพี่น้อง ปลูกด้วยครับปลูกหญ้าครับปลูกหญ้าได้ดีเบิดทุกสายพันธุ์หญ้าพี่น้องครับ ดีเบิดทุกสายพันธุ์หญ้านะครับขอให้ปลูกขอให้มีไว้นะครับขอให้ปลูกไว้ก่อน ถ้าเราบ่มีแปลงหญ้าผมว่าลำบากอยู่เด้พี่น้องครับผมก็เห็น อ่าพี่น้องในหมู่บ้านนะครับอยู่ในกลุ่มวิสาหกิจนี่ครับกลุ่มวิสาหกิจโคเนื้อหนองหว้านี่ครับ เพิ่นบ่ได้ปลูกหญ้าครับงัวเพิ่นหลายตัวปัญหามันเริ่มตามมานะครับ ตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าช่วงใหม่ๆเนี่ยครับอาจสิมีพอเพียงให้งัวกิน นะครับทางว่ายี่สิบสามสิบตัวนี่ครับบ่ได้ปลูกหญ้าผมว่า เมื่อยแน่นอนครับเมื่อยแน่นอนนะครับงัวก็สิผอม นะครับนั่นคือต้องปลูกหญ้าไว้ครับของผมเกือบสามสิบตัว นะครับงัวผมเกือบสามสิบตัวแต่ว่าผมแบ่งไว้สอง สองคอกครับแยกกันอยู่เกือบสามสิบนะครับยี่สิบสี่ยี่สิบห้าตัว นะครับต้องแยกกันอยู่ผมปลูกหญ้าสิบห้าไร่ ครับผมก็แบ่งไว้เป็นแปลงตัดแปลงปล่อยแบบนี้นะครับแปลงตัดกับสิบไร่นะครับ สิบไร่ที่ผมลงไปตัดครับสิบไร่นี่เป็นแปลงปล่อยห้าไร่ นี่แหละครับถ้าบ่มีการปลูกหญ้าผมก็ว่าผมลำบากคือกันครับ ผมก็เลยตัดสินใจปลูกหญ้าตั้งแต่ แปดปีนี่แหละพี่น้องครับเข้าสู่ปีที่แปดคือปีนี้ครับ เข้าสู่ที่ปีที่แปดแล้วแต่ก่อนปลูกหลายสายพันธุ์หญ้านะครับ ก่อนปลูกหลายสายพันธุ์หญ้าผมก็ปรับเลยมาเอาเป็นแพงโกล่าครับนี่ถ้าแปลงปล่อยเพิ่นก็ ปล่อยลงหลาย หลายรอบหญ้าก็เริ่มห่างนะครับหญ้าก็เริ่มห่างก็เพราะนั้นคือต้องเก็บไว้ก่อนนะครับให้หญ้าเพิ่น เจริญเติบโตคุ้มเต็มที่แล้วครับให้หญ้าเพิ่นคุ้มเต็มที่ไหล คุ้มแพงโกล่าไหลอยู่แล้วครับคุ้มได้เร็วนะครับขอให้ตัดนะครับตัดจากสองเทือก็คุ้มได้เต็มคือเก่านะครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับพรได้ดีพรได้เลิศ โดนบันดาลให้พี่น้องนะครับท่านผู้รับชมท่านผู้รับฟังทุกคนทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมก้าวว่าสวัสดีครับ